นี่เด็กเนี่ยข้างล่างนี่
ชื่อเล่นชื่อเล่นนะ
เฮ้ยยิ้ม ยิ้ม
ชื่อเล่นกันนี่เด
ยิ้มอีลายิ้ม
้
นามสกุลอันนั้นเขาเอิ้นนามสกุล
ยิ้มอีลายิ้ม
ชื่อเล่นจังได
ชื่อเล่นก็มิลินนี่แหม
ชามินยิ้ม
มีโตหนึ่งบ่
มอม้า
มอมา
มิลินยิ้ม
มา
เฮ้ยชามินยิ้มแล้ว
สระอิ
สระ
สระอิเทิงหัวมอม้านั่นรู้จักเฮ็ดเป็นบ่ โอ๊ยซะแม่นปึกกะลืนเนาะเว้ย
จังไดล่ะ ข้างล่างคือ
ชิบช
แม่ว่าเขียนิชื่อ
บ พี่เลี้ยง
มันร่วม
นี่ครับพี่น้องครับ
บอกว่าให้เว้นบ่เชื่อ
ชามิน
เดี๋ยวเราต้องเว้นแป๊บหนึ่ง
ชื่อเล่นเจ้าของเขียนจั่งใด
เขียนข้างไหน
เขียนเบิ่งกันน่ะ
ใช่ปะ
เฮ็ดตายังอะ
คือเด่นหลังปะ
เฮ็ดตายังวะ ชามิน ชามินยังไม่นอนเหรอลูกจะนอนตอนไหน พี่เลี้ยงมันเฮ็ดหยังบ่นี่
รอเรือนี่มันเขียนง่ายโพดพ่อพะโลพะย่านเนาะ
ลอลิง มีตัวหยังแหน่
ชามิน อุ้ย
ตั้งใจ เธอเขียนชื่อข้างหลัง
อี พี่เลี้ยงเฮ็ดหยังในพี่เลี้ยงเฮ็ดหยังบ่นั่นพี่เลี้ยงเฮ็ดงานบ่ ยังไม่เรียน ชามิน พู้นอยากนอนก็บ่นอน อยากนอนก็ไม่ยอมนอน ตาจะหลับ ตาจะหลับยิ้มยิ้ม